โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคย BTGamer กับเกม ARK นะครับผม โอเค ซึ่งผมก็รู้นะ ทุกคนชอบโปร เพราะว่าเอาแนวชีวิตรอดลงไม่มีคนดูเลยนะฮะ ก็ งั้นแหละ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแจกสคริปต์นะครับผมสคริปต์จับสัตว์ ที่ทุกคนรอคอยนะครับผม ซึ่งก็ได้แก้ใหม่แล้วนะครับผม ซึ่งจะเป็นยังไงก็ ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม สิ่งที่ต้องมีก็คือนะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ FGG นะครับผม ตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรเลยนะ เห็นไหมมีแค่ Ember 3 อันนะครับผม การที่เราจะปั๊ม Ember นะครับ เราต้องมี 3 อัน ซึ่ง 3 อันนี้ได้มาจากไหน ได้มาจากการดูโฆษณานะครับ โอเคก็จะประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นต้อง กด FGG ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ เลือกตัวเกมนะฮะ จังหวะนี้ก็ กดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะเห็นไหมตัวเนี้ย ก็3จุด เดี๋ยวเยอะไปเยอะไป โอเคกดอีกที ก็3จุดตรงนี้นะครับ อันที่ผมกดค้างไว้นะ ก็ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วตัวนี้ โอเคใช่แล้วนะฮะ ซึ่งไฟล์ที่ให้ดาวน์โหลดมันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะของทุกคนอ่ะ แต่ของพี่อยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย จะมีรหัสนะครับผม ดูทันก็ดูไปนะครับผม เดี๋ยว จะอยู่ในคลิปนี่แหละรหัสนะครับผม ทันอยู่เนาะ <laughs> โอเค ปึ๊บ จะมี4 3 4 ฟังก์ชันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาโปรเวลคนก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาอัพเวลเลเวลก่อน ดูสิจะได้หรือเปล่า ปึ๊บ โอเค อัพได้เลยนะครับผม เห็นไหม แล้วแต่เลยว่าจะอัพอะไร เดี๋ยวจังหวะนี้เราจะมาโปร Ember กันว่าได้หรือเปล่านะครับผม ขั้นแรกเราต้องมีประมาณ3อันก่อนนะครับผม ขั้นต่ำนะ ก็เข้าไปนะครับ โปร Ember ก็ Ember ฟรีนะฮะ รอแป๊บหนึ่งครับผม ดูซิจะได้ผลหรือเปล่า ได้หรือเปล่า เรียบร้อยดูสิ เห็นไหม ได้เรียบร้อยนะครับผม จังหวะนี้ เราจะไป จับสัตว์กันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่จะทำก้อนโหมดก่อน เดี๋ยวจะตายนะครับ เวลาวิ่งไปยัดอาหารมัน โอเค ขอทำก้อนโหมดก่อนนะครับผม ขอตัดนะครับผม โอเคครับ หลังจากพวกที่ผมทำ quest เสร็จนะครับ ผมก็จะได้ก้อนโหมดมานะครับผม จังหวะนี้ผมก็จะเพิ่มเลือดก่อน แล้วก็เป็นอมตะนะครับผม เพื่อเราจะทดสอบว่าสคริปต์จับสัตว์เราใช้ได้หรือเปล่านะครับผม จังหวะนี้เราก็หาสัตว์กันเลยดีกว่านะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมจังหวะนี้ไม่กดไลค์ไม่ได้แล้วนะครับผม ตามคำขอนะฮะสคริปต์จับสัตว์ มีคนขอเยอะมากเลยนะครับผม เราจะจับสัตว์กินพืชเราต้องเก็บเบอร์รี่นะฮะ เดี๋ยวพี่จะทดสอบฟังก์ชันง่ายๆก่อน จับสัตว์แบบสลบนะฮะ เต่าลองเต่าก่อน 1,400นะครับ กดสคริปต์ขึ้นมานะครับ ก็เลือกจับสัตว์ แบบสลบ พิมพ์ไปใส่ค่าเลือดไปนะครับ 1,400ปึ๊บ ดูสิสลบหรือเปล่า เป็นไรเป็นลมอ่ะน้อง แล้วก็ใส่อาหารแล้วก็ จับได้แบบปกตินะครับตัวนี้ โอเคจังหวะนี้ ไม่กดไลค์ไม่ได้แล้วล่ะต้องแชร์ด้วยนะ โอเค นะครับผม ตัวนี้จะเปิดให้เล่นฟรีนะครับผม ประมาณ วันที่17หมดอายุนะฮะโอเค แล้วก็ ใครอยาก ได้สคริปต์ไอ้นั่นน่ะ ก็ทักมาเลยนะครับผมตัวนี้เป็นออฟไลน์นะครับผมไม่ใช่ออนไลน์นะตัวนี้เป็น off นะฮะ โอเคเราจะไปจับเต่าตัวข้างบนดู โอเคไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย โอเคเลือดเท่าไหร่ 2,800นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ วิธีจับแบบยัดอาหารนะครับผม แบบยัดอาหาร เฮ้ยเมื่อกี้เท่าไหร่วะเฮ้ยลืมว่ะ 2,800นะ อะไรครับเนี่ย โอเคเข้าใหม่ เอาไม่ถูก โอเค โอเค2,800เนาะ โอเคจับแบบยัดอาหาร2,800เลือดนะ พิมพ์ไป2,800ครับ ปึ๊บรอมันรันเสร็จนะฮะใจเย็นๆครับผม ไปเลย เรียบร้อยเห็นไหม ลองตัวบนดู <laughs> โอเค ลองตัวนี้ดู 1,120นะครับผม 1,120นะ 1,120ปึ๊บแบบยัดอาหารเหมือนเดิม เห็นไหมมันไม่ขึ้นค่าเทปนะ เห็นไหมพอมันรันเสร็จขึ้นค่าเทปเลยแล้วก็กด เรียบร้อยโอเค สคริปต์นี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวพี่ขอเป็นทำอมตะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพี่จะไปจับตัวที่เอ้ย มันมีตัวที่จับไม่ได้อยู่ไหม คิดแป๊บอ๋อแมงปอแมงปอ <laughs> แมงปอนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาแมงปอก่อน เดี๋ยวไปหาเนื้อก่อนแมงปอกินเนื้อใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่วะน่าจะเนื้อแหละ เอาตัวนี้แล้วกัน <laughs> ตีไม่ตายซะด้วยเฮ้ย คิวเลย โอเคเอาเนื้อ ขอเนื้อหน่อย เนื้อสิเนื้อ เอานี่ขุด เอาอะ โอเคเพิ่มเนื้อเข้ามา มันสามารถจับอัลฟาได้สบายเลยนะครับผม ตอนนี้จะเปิดให้เล่นถึงวันที่17นะครับผม จะมีฟังก์ชันอื่นๆตามมาด้วยนะครับผมใครสนใจก็ทักมาหน่อยทักมาได้นะฮะ ตอนนี้เปิดทดสอบให้เล่น โอเค โอเคแมงปออยู่ไหนจ๊ะ โอเคขอหาแป๊บนึงนะฮะ ไม่เจออ่ะ เดี๋ยวจะเย็นเด้อ เดี๋ยวเข้าไปในป่าลึกเลยแล้วกัน โอ้โห เมื่อกี้ว่าจะไปจับเยติให้ดู <laughs> แต่ขี้เกียจอ่ะขี้เกียจทำอมตะ เดี๋ยววิ่งไปโล่งๆแบบนี้ตายแน่นอนอ่ะ ปึ๊บ อู้ ตัวอะไร สามเขา อยากหาตัวที่มันจับไม่ได้อ่ะเอ้ยทุกคน งูจับได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวอะไรวิ่งตามมาวะ โอเคแถวนี้น่าจะมีอยู่มั้ง สัตว์ที่เราจับไม่ได้อยู่ไหน ไม่เจอเลยว่ะทุกคน เอาไงดี เอาไงดีนะ ลงน้ำดีกว่า ไปลงน้ำดีกว่า น้ำน่าจะมีเยอะ เดี๋ยวจับแมงกะพรุนให้ดูเลยแล้วกัน แมงกะพรุนมันจับไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวจับแมงกะพรุนให้ดูนะครับทุกคน โอเค ผมรู้ว่าทุกคนชอบเรา <laughs> ลงคลิปไอ EP ไปไม่มีใครคนดูเลย อะไรครับเนี่ย อุ้ยค้าง โอ้โห สวย โอเคว่ายน้ำไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอแมงกะพรุนจับเลยนะครับผม แมงกะพรุนกินเนื้อหรือเปล่า ไม่แน่ใจด้วย โอเครอสักครู่ครับผม อุ้ยลงน้ำแล้วก็ตุกว่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ทีกูจะจับไม่มีสักตัวหนึ่งเฮ้ย เอาวะ ไอ้ฉลามมาเอ้ยไม่ใช่โลมานี่หว่า โอเค แมงกะพรุนอยากจับแมงกะพรุนแมงกะพรุนมันจับไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมทุกคน หรือว่าคิดไปเองวะ มันน่าจะจับไม่ได้อยู่แหละ อุ้ยโลมา แล้วมันไปไหนหมดวะเนี่ยเฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอเค อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มันต้องเป็นแสงสิใช่เอากูจะตาย กูจะตาย โอ้โห ลงน้ำก็จะตาย เอาวะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเดี๋ยวขึ้นไปก่อนทุกคน จะตายห่าแล้วเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้เลือดลงรัวๆเลย นี่แหละ ไม่เตรียมพร้อม ต่อไปจะมีฟังก์ชันอะไรก็รอติดตามเลยแล้วกันนะ โอ้โหเหมือนมึงจะตายอ่ะ โอเค ขึ้นสิขึ้นสิ โล่งเลยเจอแล้ว สวย เราดูค่าเลือดมันครับทุกคน ดูซิมันเท่าไหร่108ไม่จับ200 200กับ200เท่าไหร่ ไม่มีฉลามด้วยวะ200 216นะฮะ ลืมไป กูจะตายก่อนไปเนี่ย216นะ216ครับผม เป็นของกูซะเห็นไหมตัวที่จับไม่ได้ก็จับได้ ผมไม่โกหกหรอกทุกคน <laughs> ผมไม่โกหกนะทุกคน เดี๋ยว โอเคสคริปต์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่และ mod ใหม่ๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืม ฝากติดตามนะครับผม เซฟ ID ใหม่นะครับผมแล้วก็ เซิร์ฟออนไลน์นะครับผมที่ผมเล่นอยู่นะครับผมทำเป็น EP ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ ใครชอบสคริปต์นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับผมใช้ไม่ได้ยังไงนะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ ส่วนคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับผม นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรละก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ